สวัสดีครับมาถึงแบบฝึกหัดที่ 8.8 หน้าที่ 55 แล้วนะครับ เรามาดูที่โจทย์กันเลยนะครับ โจทย์ข้อที่ 2 นะครับ บอกว่าให้บอกชนิดพร้อมกับอธิบายเหตุผลเขามีขนาดของมุมมาให้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้มีขนาดของมุมอ่านได้ความหมายว่าไงก็คือ M นี่บอกขนาดเนาะขนาดของมุม AXB มีค่าเท่ากับ 147 องศา มาบอกชนิดของมุม AXB นี้ครับว่า AXB เป็นมุมชนิดไหนนะครับ แล้วก็ให้เหตุผล ทำเหมือนกันนะครับกับข้ออื่นๆนะครับ เราจะเห็น มุมนะครับ แล้วก็มี ตัวองศานี้นะครับทำการบอกขนาด เรามาตอบคำถามว่ามันเป็นมุมชนิดไหน แล้วก็บอกเหตุผลไปด้วยนะครับ ดูข้อที่ 1 กันเลยนะครับ AXB มีขนาดเท่ากับ 147 องศา ชนิดของมุมเป็นชนิดอะไร จำได้ไหมครับ ถ้ามุมของเรานะครับ จำในเรื่องขนาดของมุมได้ไหมครับ มุมเนี่ยแต่ละชนิดจะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน เอามุมที่จำง่ายๆก่อนนะครับ ถ้า เราเห็นลักษณะของ มุมนะครับ สักมุมหนึ่ง มีลักษณะเป็นเส้นตรง มุมนั้นก็คือมุมตรงถูกไหม มีขนาดเท่ากับกี่องศาครับ 180 องศา ถ้ามีเส้นตั้งฉากมาปุ๊บนะครับเส้นตรงออกมา มุมนี้จะมีขนาดเท่ากับ 90 องศา นะครับ ตัวนี้เป็นมุมตรง อันนี้ก็จะเรียกว่ามุมฉากเนาะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังไม่ถึง 90 องศา นะครับ อาจจะอยู่แค่นี้อย่างนี้อย่างนี้ นะครับ อาจจะประมาณ 30 องศาอะไรอย่างนี้นะครับ หรือ 89 องศา พวกนี้เราเรียกว่ามุมแหลม และถ้ากว้างไปเกินกว่า 90 องศา นะครับ จากนี้ถึงนี่เลยเกิน 90 นะครับ เกิด พวกนี้เราเรียกว่ามุมป้าน มุมป้านจะมาถึงไม่ถึง 180 นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 179 ถูกไหม พวกนั้นจะเป็นลักษณะของมุมป้าน ถ้าเลย 180 ไปก็จะเรียกว่ามุมกลับ เนาะ อ่ะทีนี้เรามาตอบคำถามของข้อที่ 1 กันนะครับ ว่ามุม AXB เนี่ย AXB ซึ่งมีขนาด 147 มันเป็นยังไงครับ มันเลย 90 องศา ฉะนั้นลักษณะของมุมนี้ นะครับ เป็นมุมแบบไหน ถึง 180 หรือยังครับ ยังไม่ถึง ยังไม่เป็นมุมตรง แต่เลย 90 องศา ฉะนั้นมุม AXB ขนาด 147 องศา เป็นมุมป้าน เหตุผลก็เพราะอะไรครับ มีขนาดอะไรครับ เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่น้อยกว่า 180 องศา นะ ดูจากรูปข้างบนประกอบเนาะ ฉะนั้นตัวนี้มุมนะครับ DPE มีขนาด0องศา0องศาก็คืออะไรครับ0องศามัน ไม่ได้ขยับไปไหนเลย เส้น2เส้นนะครับรังสีไปในทิศทางเดียวกัน สมมติ ABC นะครับ มุม ABC มุม BAC อย่างนี้สิใช่ไหม BAC หรือ CAB ก็ได้ อยู่ในรังสีไปทิศทางเดียวกันแล้วก็อยู่ทาบกันพอดีอันนี้ทาบกันพอดีเป๊ะนะอย่างนี้คือ0องศา ไม่ขยับเลยสักองศาหนึ่งนะครับก็เป็น0เราจะเรียกมุมนี้ว่ามุมอะไร นะครับมุมนี้คำตอบก็คือมุม0นะครับเหตุผลก็เพราะว่า มันไม่มีสักองศาครับมีขนาดเป็น0องศา ง่ายเนาะมาข้อที่3เลยนะครับ ข้อที่3 90องศาที่จำรูปได้ไหม90องศาก็คือ มุมฉากครับเพราะมีขนาด90องศา พยายามจำ2มุมให้ได้นะครับมุมตรงนะ180แล้วก็มุมฉากที่มี90องศาจำ2อันนี้ไว้ก่อนมุม0นี่น่าจะชัดเจนเนาะ ก็คือ0องศาเลยนะครับรังสีจะไปทางเดียวกันด้วยถ้าเขียนเป็นรูปนะครับ ฉะนั้นมาที่ข้อที่4ครับ ข้อที่4มุม WZK กลาง295นี่180นะ295เป็นไงครับ เกิน180ไปแล้วเนาะ ฉะนั้นมันจะต้องเป็นมุมกลับครับ นะครับเพราะว่ามันมีขนาด เกินกว่าหรือมากกว่า180องศา แต่มันจะนะครับมุมกลับมันถ้าเราเขียนมุมนี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้นะ มุมกลับ เนี่ยครับ ตั้งแต่ ตรงวัดตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้ นะครับได้อย่างนี้เลยนะครับ เกินกว่า180เกินกว่าตัวมุมแบบนี้นะครับแต่ไม่ถึงขนาดที่มันจะ วิ่งแล้วก็กลับมาชนนี่ถ้าชนนี่ก็คือ182ครั้งก็จะเป็น360องศา ปกติเราใช้ไม้โปรเทคเตอร์วัดไม้โปรเทคเตอร์จะเป็นครึ่งวงกลมอย่างเงี้ย2อัน นะครับอันนี้180อันนี้180 2อันทาบกันก็คือ360องศา ฉะนั้นคำตอบของมันจะหมายถึง ไม่ใช่จะมาให้ความว่าจะอธิบายได้ว่า เพราะว่ามันเป็นมุมที่มีขนาดมากกว่ามันเป็นมุมกลับนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า180องศาแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึง เท่าไหร่ครับ180บวก180ก็คือ360องศา แต่ว่ามีขนาดน้อยกว่า360องศานั่นเอง นะครับ ข้อที่4ทำความเข้าใจกับมุมกลับเนาะแล้วเราก็จะอธิบายมุมกลับได้ข้อที่5 180 องศาคือเส้นตรงใช่ไหมครับ ฉะนั้นมันก็ต้องเป็นมุมตรงเพราะว่ามันมีขนาดเท่ากับ180 องศาอันนี้เป็นมุมที่จะต้องจำให้ได้ขึ้นใจเลยนะครับ มุมสุดท้ายตะกี้เพิ่งจะพูดไปตอนต้นตอนที่วาดรูปให้ มุม KLH นะครับ89 องศาเป็นมุมอะไรครับ มุมฉากเนี่ยมุมฉากดูรูปข้างบน กี่องศานะ90 องศาถึง90หรือยังครับ ไม่ถึง90ครับแค่89เหลืออีกอันองศาเดียวนะครับฉะนั้นมันก็ยังคงเป็นมุมแหลมอยู่นะครับ คือมันจะอยู่รูปของมันจะอยู่ประมาณแค่นี้ อีกองศาเดียวเองครับ นะเป็นมุมแหลมเพราะว่ามันมีขนาดมากกว่า0แต่มันก็ยังน้อยกว่า90 องศานั่นเอง อันนี้คือข้อที่2นะเสร็จแล้วครับอธิบายนะครับ ขนาดของมุมที่เขากำหนดมานะครับว่ามันคือมุมชนิดไหนแล้วเหตุผลเพราะว่าอะไร ไม่ยากนะครับ มาข้อที่3เลยนะครับเขาให้หาขนาดของมุมอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ไม้โปรเทคเตอร์ทำการวัด นะครับมีอยู่2ข้อนะครับ ข้อที่1มุม HAY สัญลักษณ์อย่างนี้เป็นมุมอะไรครับสัญลักษณ์อย่างนี้ นะครับถ้าเขาเขียนโค้งมาข้างนี้ นะครับกับอันนี้เขียนเป็นโค้งมาข้างนี้ถ้าเขียนโค้งไปข้างข้างบน สีแดงเนี่ยนะครับ อย่างนี้จะเป็นมุม ป้าน แต่ว่า ในโจทย์ ให้มาเป็นสัญลักษณ์โค้งๆอยู่ข้างล่าง แสดงว่ามันเกินกี่องศาครับ แสดงว่ามันเกิน180องศามันเป็นมุมกลับเนาะ ฉะนั้นเขาหาขนาดเราจะหาได้ยังไงนะครับ เรามีวิธีการก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า มุมตรงเนี่ยนะครับมีขนาด180องศาฉะนั้นเราจะทำการต่อเส้น นะครับต่อเส้นไป ปึ๊บอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เราจะรู้อยู่แล้วว่าฝั่งนี้ก็จะมีขนาด เอาเส้นสีน้ำเงินนะครับม่วงๆนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมีขนาด180องศา สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือนี่เขาต้องการจะวัดเส้นสีดำตรงนี้โค้งๆนี้นะครับแต่เรารู้ว่าจนถึงตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ย ตรงนี้ถึงตรงเนี้ย180องศาเหลือตรงเนี้ยที่เรายังไม่รู้ เหลือพื้นที่แรงเงาอย่างนี้แล้วกันแดงๆยังไม่รู้ฉะนั้นเราจะเอาโปรเทคเตอร์มาวัดตรงนี้ครับ มุมอยู่ตรงนี้นะจุดศูนย์กลางอยู่ตรง A นะ จะวัดตรงมุมนี้นะครับ วางเลย อ่านค่าตรงไหนครับ ศูนย์แล้วนะครับอ่านค่าจากศูนย์เราต้องการจะวัดตรงช่วงสีแดงตรงนี้นะครับ นี่ตรงช่วงนี้นะฉะนั้นเราจะต้องวัดจากนี่ถึงนี่นะครับ วัดจากนี่ถึงนี่ฉะนั้นส่วนที่อยู่ส่วนอื่นไม่เกี่ยวนะ ลองดูใหม่ วัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้ฉะนั้นอ่านค่าจาก0นะครับ0ที่เริ่มอยู่ที่นี่10 20 30เอามาทำอะไรครับอ่านได้เท่าไหร่เนี่ย30 31ไหมได้31เอามาบวกกันครับ8 9 10 11 211นึกออกไหม ฝั่งเนี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วมุมตรงมัน180องศาไง นะครับฉะนั้นเราไม่วัดเราวัดที่ตรงนี้เพิ่มเข้าไปแล้วก็ต้องเอาไปบวกกับ180องศา ฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบก็คือเป็นคำตอบของ180บวกกับสิ่งที่เราวัดได้ก็คือ31องศาฉะนั้นมุม HAY มีค่าเท่ากับ211องศา นะครับ เรียบร้อยนะครับไม่ทันยังไงลองย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งเนาะ หรือว่าดูข้อที่2นะครับลองฟังอธิบายข้อที่2ก็คล้ายๆกับอันแรก นะครับ เป็นมุมกลับ แสดงว่าข้อ3นี่เขาอยากให้หาขนาดของมุมกลับ เนาะ ว่าเราจะหาได้ยังไงสิ่งที่เราจะต้อง เข้าใจก็คือเข้าใจเรื่องของมุมตรงก่อน นะครับว่ามุมตรงมี180องศา แล้ววัดส่วนที่เหลือแล้วเอามาบวกกับ180องศาวัดส่วนที่เหลือว่ามันได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาบวกกับ180องศาลองดูข้อที่2เราทำยังไงนะครับ ต่อเส้นเหมือนเดิมครับ ทำให้เรารู้ว่าข้างล่างนี้ กี่องศานะครับนี่ถึงนี่เส้นเป็นมุมตรงแล้วเป็นเส้นตรงเส้นตรง180องศา เหลือที่เราไม่รู้ก็คือตรงนี้แขนนี้จนถึงแขนนี้ครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะวัดตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ว่าได้กี่องศาแล้วเราเอามาบวกกับข้างล่างนี้ นะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้เราหาเส้นดำนี้เนาะมุมเส้นดำ เดี๋ยวจะเอาโปรเจคเตอร์มาวัดนี่นะครับตั้งแต่นี่ถึงนี่นะครับ โปรเจคเตอร์มันครึ่งวงกลมมันวัดกลับอย่างนี้เลยไม่ได้เนาะวัดได้แค่ครึ่งหนึ่งกันก็ขีดเส้นให้ยาวไปแล้วก็วัดข้างบน เราต้องการที่จะวัดแขนนี้ถึงแขนนี้ฉะนั้นแขนนี้ทาบอยู่ที่ศูนย์อยู่ที่ตรงนี้นะครับไม่ได้ทาบศูนย์ตรงนี้แล้วนะ ทาบศูนย์ข้างนี้ นะครับก็นับไปครับ10 20 30 90แล้วนะครับ100 110 120 130 140 150 150เท่าไหร่ครับ151 152 152เราอ่านค่าได้152ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะเราต้องบวกกับ มุมตรงตรงนี้อีก180องศา ฉะนั้น180มาบวกกับ152ได้ เท่าไหร่ครับ เป็น 13 332 ฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วครับ มุม PRX นะครับนะ P ตรงนี้นะครับ R คือตรงจุดมุมนี้นะครับ แล้วก็ X ซึ่งเป็นมุมกลับตัวเนี้ยมีขนาดเท่ากับ 132 องศานะครับ เรียบร้อยแล้วเราได้คำตอบนะครับ จบในส่วนของแบบฝึกหัดหน้าที่ 55 แล้วครับ สวัสดีครับ